ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สี่แยกสุทธิสารนะครับเรากำลังจะไป MRT สุทธิสารเพื่อที่จะนั่งจาก MRT สุทธิสารไป MRT Ratchada 1สถานี <laughs> เพราะว่าถ้าเราเดินไปอ่ะมันจะประมาณ20นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าไปแล้วกันนี่เลย เราจะมาขึ้นที่ MRT สุทธิสารประตู2นะครับ อ๋อ ตอนนี้ประมาณ 5:30 นะฮะแต่ว่ามันอาจจะมืดนิดนึงเพราะว่าเหมือนฝนจะตก ประตู2เดี๋ยวลงใต้ดินกัน แล้วก็นั่งไปแค่สถานีเดียว เจ๋งมาก ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ <laughs> เหรียญอยู่ที่17 บาทนะครับ1สถานี17 บาท เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้เราต้องไปบางซื่อ นี่นะครับเราลงมาเรียบร้อยนะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสุทธิสารนะครับเราต้องไปสถานี Ratchada 1สถานีนะครับ ก็ต้องมาที่ชันชาลา2นะมันจะไปสุทธิสาร Ratchada ลาดพร้าวลาดพร้าวนี่เป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับแล้วก็พหลโยธินอันนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสวนจตุจักรก็เชื่อมต่อเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเราจะออกจากรถไฟฟ้า Ratchada นะครับ รถไฟฟ้าสถานี Ratchada เราต้องออกที่ประตู2เพื่อที่จะไป Ratchada 19นะครับ นี่เลย Ratchada 19เดี๋ยวเดิน ไปฝั่งนี้แหละ แล้วอาจจะต้อง นั่งรถกระปอหรือไม่งั้นก็วินมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับ ที่ตลาดโชคชัยร่วมมิตรเพราะว่าถ้าเราเดินไปก็อาจจะนิดนึงอ่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาที่ Ratchada ประตู2นะครับ นี่เลยบรรยากาศก็จะมีร้านค้าร้านขายของอยู่ริมทางอยู่นะแต่ว่าเราต้องไปฝั่งทางขวามือเพื่อที่จะเดินทางไป Ratchada 19นะครับ อ๋อ นี่เอ้าคนอื่นเขาเดินข้างในกันแล้วก็เดินตรงข้างนอกได้เลยเนาะ ก็ จากที่เราอยู่ก็ประมาณ2สถานีนะถ้าสมมติว่ามาจาก ใกล้ๆบ้านนะครับก็คือ ห้วยขวางสุทธิสาร Ratchada แต่พอดีว่าเรามาเดินเล่นที่สุทธิสารอยู่แล้วก็เลยมาเพียง1สถานีเท่านั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ตอนนี้เราเดินเอานะทุกคนเพราะว่ารถกระป๋อนี่เห็นนะพอเรามาถึงปุ๊บเขาก็คนเต็มออกไปพอดีเนาะแล้วเราก็ต้องรออีกระยะหนึ่งเพราะว่า รถขาออกจากซอย19ติดมากเนี่ยรถออกไปจากซอย แล้วก็ถ้ารอก็น่าจะรอนาน ก็เห็น เห็นคนเขาก็เดินเข้ามากันเต็มเลยก็เลยเดินตามเข้ามาเลย นู่นเราต้องตรงไปตรงนั้นอ๋อไม่ไกลไม่ไกลนู่นไม่ไกลแต่อยู่ตรงนู้น นี่ดูรถติดมาก ถ้านั่งรถกระปอนะจะใช้เวลานานไปเดี๋ยวเราเดินตรงไปฝั่งทางนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาหน่อยนึงนะครับไม่นานนะ ก็เดี๋ยวเนี่ยด้านล่างด้านหน้าเห็นแล้วในตลาด เราจะไปซื้อกับข้าวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยนั่งรถกระป๋อออกไป <laughs> ตอนขามาคือ แบบกำลังจะข้ามถนนมาพอดีเลยรถออก แล้วก็ยืนรอแบบ เดินแล้วกัน นี่เลยนะครับวิภาวดีรังสิต 16/33 นะครับถึงแล้ว อันนี้คือตลาดโชคชัยร่วมมิตรอุ้ย มีร้านกาแฟตรงนี้ด้วยเหรอ อุ้ยสวยจัง อุ้ยร้านคาเฟ่อะ ดีดี นี่เห็นไหม ไปเดี๋ยวไปช้อปปิ้งของกินก่อน มาเดี๋ยวข้ามถนนก่อนทุกคน ไปซอยใหญ่ก่อนไหมหรือว่าซอยเล็กก่อนซอยเล็กก่อนก็ได้มั้ง <laughs> พูดเองแล้วก็ตกลงเอง เนี่ยรถกระป๋อมาไป เดินเข้าไปอุ้ยมีไอศกรีมด้วย ไอติม ปลาเผา ปลาเผา ปลาเผาตัวเท่าไหร่เนาะ มีหมูปิ้งก็มา โอ้ ปลาทูทอดปลาทอด มีแบบว่าหมู เดี๋ยวขอดูกันนี่มีร้านยงร้านยำมีผลไม้อะไรเยอะแยะเลยทุกคนโลละ40โลละแบบเงี้ย โอ้โห ผลไม้นะครับผลไม้ก็เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราลองเดินดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> แต่ว่าเขาก็เปิดเพลงกันเยอะบ้างเลย ด้านหลังตรงนี้เป็นแบบร้านขายของทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นสินค้าต่างๆนานาแบบว่ามากมายเลยเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเงี้ยนะฮะเอาเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ว่าแบบมีอะไรอีกนะครับ เขาก็จะแบบว่า เยอะแยะของกินอันนี้อะไรกุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น นี่ เดี๋ยวหาของกินก่อนจะซื้อแกง นี่อันนี้เป็นแบบแกงใต้นะ40 บาทเท่านั้นเอง ร้านหมู น้ำเงี้ยว มีขนมจีนน้ำเงี้ยวด้วย เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวไปกินเนื้อ ยำวุ้นเส้น กินขนมจีนน้ำเงี้ยวดีกว่าง่ายๆทุกคน นี่เลย เอาน้ำเงี้ยว2 ชุดครับ โอ้โหน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว เดี๋ยวเราซื้อของแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อนี่ทุกคนได้น้ำเงี้ยวมาแล้วนะครับชุดละ45 บาท โอ้ไก่ทอด โอ้ยเนี่ย ซื้อไว้กินพรุ่งนี้ได้ด้วยนะเพราะว่า <laughs> วันพรุ่งนี้วันหยุดพักผ่อน ก็นอนอยู่บ้านโอ้ยมีข้าวหลามด้วยอ่ะด้วยนะ ขนม อุ้ยได้น้ำเงี้ยวมา2 ถุงหนักมากเลยอ่ะโอ้ดิ โอ้โหน้ำแบบอ๋อเขาให้น้ำเยอะมากเลย ร้านนี้ร้านข้าวนะครับ โอ้โหเป็นเส้น60 บาท ร้าน แมลงทอดก็มา โอ้ยคนเยอะ อุ้ยของกินแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะ มีไส้กรอกก็มี อุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะ อันนั้นอ่ะ นี่เป็นขนมอุ้ยขนมเป็นกระทง ขนมหวานเป็นกระทงกระทง อ๋อตรงนี้แบบกว้างๆหน่อยเดินง่ายๆหน่อยเนาะ มีไก่ เนี่ยแกงเผ็ด มีไก่100 บาท อันนี้ก็ขนมจีนแต่ว่าเราซื้อน้ำเงี้ยวไปแล้ว <laughs> เราซื้อขนมจีนน้ำเงี้ยวไปแล้วทุกคน เออเหอเขามีแบบร้องเพลงทำบุญอะไรกันสักอย่างหนึ่งตรงนั้นนะ <laughs> หมูสะเต๊ะนะครับชุดละ60 บาทนะครับ อ๋อหมูสะเต๊ะ60นะฮะ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ทำไมคนมุงจังเลยนะ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าอะไรที่มันคนมุงนี่คือเราก็แบบอยากเราก็ยังอุ้ย5 บาทเองเหรอ อ๋อเกี๊ยว 5 บาทเกี๊ยว5 บาท10 บาท อุ้ยเกี๊ยว5 บาทเองอะ อุ้ยซื้อดีกว่า <laughs> อุ้ยซื้อดีกว่าอุ้ยคิวยาวมากเลยอะทุกคนเกี๊ยวราคา5 บาทเท่านั้นเอง ราคาเกี๊ยว5 บาทถ้าเป็นแบบพวกกุ้งอะไรก็จะเป็น10 บาทนะครับ เราเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราต่อแถวคือแบบว่าของแบบนี้เราต้องต่อเนาะ เราต้องต่อเราต้องต่อนะ เสียไม่ได้นะ ของแบบนี้เราต้องต่อ คิว นี่บรรยากาศแบบว่าตลาดโชคชัยร่วมมิตรนะครับก็จะเริ่มเปิดประมาณช่วงบ่าย 3นะแล้วก็แบบเปิดทุกวันใครอยากช้อปปิ้งอยากซื้ออะไรก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้เนี่ยเดี๋ยวเรารอกัน ดูด้านหลัง อ๋อนี่มีแบบว่า5 บาท5 บาท อันนี้คือโซนที่เราแบบเดินผ่านมาแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งว่าแบบจะเอาอะไร แต่ว่า คือถ้าวันนี้ก็กินเป็นน้ำเงี้ยวคนละถุงกับเพื่อนก็จบแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยดูใน5 บาทอะ ดูแบบ อ๋อเขาต้มอยู่ด้านหลังเลยนะสบายๆชิลมากเลยอะราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราต้องไป ดูก่อน สาหร่าย เราต้องสังเกตไปก่อนว่าแบบจะเอาอะไรเนาะ เฮ้ยมีจิบปู จิบปูจิบอะไรเนี้ยปลาหมึก สาหร่ายไข่เค็ม อ๋อ นี่เดี๋ยวรอกันนะทุกคนเขาอยู่ระหว่างการแบบ ซื้อกันอยู่นี่มีปลาหมึกมีปูมีไข่เค็มมีจิบสาหร่ายนะครับ โอ้ชิ้นใหญ่อยู่นะทุกคนชิ้นละ5 บาท เห็นไหมน่ากินครับจิบปู อ๋อเนี่ยอันนี้เขาแบบอยู่ระหว่างกันต้มอยู่หรือเปล่า อ๋อ จิบกุ้งอยู่ด้านหลังถึงตาแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะ เอาจีบหมู เอาจีบหมูก่อน หนึ่ง สอง จีบหมูจีบหมูมีกุ้งข้างหลัง ไม่เป็นไรอันนี้ซื้อไปกินเองเพราะว่าเพื่อนกินไม่หรือว่าจะเอาจีบหมูอย่างเดียว จีบเห็ดรวม เดี๋ยวซื้อก่อนนะ นี่ จีบไข่เค็ม จีบเห็ดรวม <laughs> จีบเห็ดรวม จีบหมู จีบหมู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบจีบ แฮมนี่นะครับ นี่เลยได้มาแล้ว เย้ ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากร้านแล้วนะร้านคนเยอะมากแล้วแบบขายดีมากเลยทุกคน เพราะว่ามันเพียงแค่ชิ้นละ5 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ซื้อมา30 บาทอุ้ยมีแกงด้วยอ่ะ แกงถุงละ30 บาท เนี่ยซื้อแกงไปแล้วก็ไปไว้กินที่บ้านได้เนาะ ลาบแกงถุงละ30แล้วก็ไปหุงข้าวกินเนาะ อุ้ย <laughs> ดู เดี๋ยวขอเดินนะ คือแบบว่าเพื่อนแบบไลน์มาแล้วบอกว่ากินแค่ขนมจีนพอแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อที่แบบว่าแถวแถวบ้าน ขนม3 ชิ้น50 บาท ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแล้วแหละเพราะว่าต่างคนต่างซื้อ <laughs> ซื้อคนละที่แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเราซื้อเยอะมันก็จะเยอะเกิน ซื้อขนมจีน คือขนมจีนให้เยอะมากถุงละ45คือตอนนี้หนักแขนมากเลย นี่ตลาดโชคชัยร่วมมิตรนะครับ อ๋อมีของกินแบบเยอะมากเลยมีหมูมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยกุ้งทอดปูทอด กุ้งทอดปูทอด กุ้งทอดปูทอดก็มี กับข้าว นี่มีข้าวโพดด้วยกุ้ง ก็มีกับข้าวแบบเยอะแยะอันนี้อาหารสด มีปลาไหล มีปลาไหลมีกบมีปลา ด้านนี้ก็ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าประมาณนี้นะเป็นของสดเนาะ10 ฟอง 52 10 ฟอง 55เป็นไข่เฮ้ยเนี่ยผักเยอะแยะ ซื้อผักดีกว่าเนาะเพราะว่าไหนๆก็มาแล้ววันนี้เราเอา อุปกรณ์ <laughs> เราเอาถุงมาวันนี้ ซื้อผักแบบไปกินนู่นฝั่งด้านนู้นก็มี เดี๋ยวหาซื้อผักสดไปกินที่บ้านดีกว่าเพื่อความแบบ สะดวกสบาย แล้วก็คือซื้อผักแบบว่าหอบขึ้นMRT ไปเลยจบๆ <laughs> อะไรอะ เอาไหนอุ้ยแต่เขามีแต่หอมอย่างเดียวเดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นเนี่ย เดี๋ยวขอเดินแบบว่าวนๆอีกสักหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยวไปซื้อฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่าฝั่งทางนู้นเนี่ยก็จะมีแบบว่าของขายเยอะนะนี่มีแบบเป็นอันนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะถ้าใครจะมาซื้อเสื้อผ้าก็มาทางฝั่งนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมเสื้อผ้าเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองพามาเดินดูด้านนี้ ด้านหลังเป็นที่จอดรถนะครับทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตลาดโชคชัยร่วมมิตรนะครับอยู่ที่รัชดาภิเษก19นะครับนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะเหมือนสันนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานี Ratchada แล้วก็เดินออกมาทางประตู2นะครับมันก็จะแบบมาถึงที่ตลาดโดยตรงได้เลยนั่งรถกระป๋อมารถกระป๋อน่าจะประมาณ10 บาทนะเราไม่ได้นั่งมา <laughs> แต่ว่าเราจะนั่งกลับนะเพราะว่าตอนมาคือไม่ทันรถไง นี่เดี๋ยวเข้าไปซอยนี้แล้วก็ไปดูซอยถัดไปอีกทีหนึ่งเนาะ เฮ้ยเนี่ย อันนี้ถุงละ25 บาทอู้เอานี้ด้วย นี่เอารสหวานรสช็อก เอาหวาน1ช็อกโกแลต1ครับ อุ้ยเนี่ยแบบเยอะแยะเลย25 บาทนะครับ ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด รสช็อกโกแลตแล้วก็รสหวานนะครับนี่เมื่อสักครู่เราซื้อร้านนี้แล้วเดี๋ยวผักอยู่รู้สึกว่าผักจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวไปดูผักก่อน ไหนๆก็มาแล้วก็ซื้อผักไปเลยนะทุกคนอุ้ยมะเขือที่บ้านนะปลูกมะเขือนะ <laughs> แต่ว่าคือที่บ้านปลูกมะเขือแต่ว่ามาซื้อเขากินสุดยอดปะล่ะ โอ้ยเนี่ยซื้ออันนี้ ไปนั่งกิน เป็นถุงๆมีแตง
ขอบคุณที่มาดูครับได้ทั้งสองต้นเลย
ชึบชึบเดี๋ยวเราซื้อแตงหนึ่งถุงคืออันนี้เนี่ยอันนี้ซันชอบกินมากเลยนะ เอาอะไรอีกอะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวเดินดู ฝั่งด้านนู้นฝั่งนู้นมีอะไร ไปดูผักสดผักสดทางนี้ดีกว่า โอ้นี่ไงผักสดผักสด หอมกินหอมกินหอม เขาไม่มีหอมอย่างเดียวเหรอเราไม่อยากได้ผักชีเราอยากได้หอมอย่างเดียว หอมหอมหนึ่งสอง 3 4 1 2 3 4เอา4 กรัม หอม4 กรัมโอ้ยมีผักชีลาวด้วยหอมมากเลยตอนนี้ <laughs> หอมมากผักชีลาว เฮ้ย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  อันเนี้ย เห็นอะไรก็อยากกิน เอาไปกินเป็นเมี่ยงได้นะทุกคน เอาอะไรอีกอะ อ๋อแล้วเอาขนมจีนไปเพิ่มดีกว่าเพราะว่าเราซื้อขนมจีนไปแล้วเอาเส้นขนมจีนเพิ่ม เอาแค่นี้ละมั้ง กินขนมจีน แล้วเราก็ต้องกินกับผัก เอาผักอะไรอ่ะ อ๋อนี่ผักสลัด เดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อนี่ไงมีผักอันนั้นด้วย ต้นนะครับ นี่ผักอันนี้ด้วยเอาผักนี้ด้วยแล้วก็ ผักนี้ นี่เอาผักนี้ด้วย2 ต้น ได้แล้วประมาณนี้ละมั้ง แค่นี้แหละ เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะซื้อเนี่ยเราเอาถุงมาถุงแบบถุงผ้ามาใส่โดยตรงเลยเวลาแบบว่าไปซื้ออะไรแล้วก็จะแบบ หอบถุงผ้าไปด้วยอุ้ยเนี่ยมีปลา ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตลาดโชคชัยร่วมมิตรนะครับก็เดี๋ยวไป ลองไปยืนรอตรงนี้เขามีแบบคาเฟ่แล้วอะคาเฟ่ริมน้ำด้วยเดี๋ยววันหลังต้องมานั่งชิลๆแถวนี้บ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวลองรอรถนะ รอรถกระป๋ออยู่แถวนี้แล้วมันจะมีแบบรถกระป๋อผ่านมา โอ้ตลาดโชคชัยร่วมมิตรนะครับเอาไม่เห็นมีรถกระป๋อมาเลยอ่ะ <laughs> นี่เลยบรรยากาศภายในตลาดเอ้า อ๋อเขาทำตรงนี้ใหญ่เพราะว่าเขาต้องให้รถเข้าไปด้านในเพื่อที่ไปจอดด้านในนู้นนะครับ กับข้าว เต็มเลยของกินเต็มเลย โอ้ยอยู่ใต้แบบสายไฟพอดี มืดๆแล้วตอนนี้6 โมงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถออกไปปักซอย ไปแล้ว อ๋อด้านนี้ก็มีผักด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรเราซื้อมานิดหน่อยแล้ว จริงๆถ้าเดินมันก็ไม่ไกลหรอกนะ <laughs> แต่มันหนักแล้วไงซื้อของมาเยอะแล้วก็ ขึ้นรถดีกว่า ไป สนุกดีนะแบบเวลาออกมาช้อปปิ้ง <laughs> อุ๊ยอันนี้ก็มีคาเฟ่ คาเฟ่ตามลายทางอันนี้ก็คาเฟ่ อุ้ยเยอะแยะเลยสงสัยต้องมา นั่งคาเฟ่สักวันแล้วที่ซอย Ratchada 19นะครับมีคาเฟ่เยอะเลย ตอนนี้เราก็นั่งรถกระป๋อเล็กนะครับ ออกมาจากในตลาดนะครับ อยู่ที่คนละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี้เลยคือถึงที่ปากซอยแล้วนี่ Ratchada 19ไปเดี๋ยวเราเดินไป รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนี้คือสถานีรัชดาภิเษกนะครับ ออกประตู2นะ ถ้าใครจะมา ตอนเข้าไปก็คือ ถ้ามาบรรจบบรรเจาะบรรเจอ อะไรกับรถพอดีก็ นั่งรถไปนะ10 บาท แต่ว่าเรามาพอดีแบบว่ารถมันออกไปก่อนไง ขี้เกียจรอก็เลยเดินเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าตอน <laughs> ขากลับเดินไม่ไหวขากลับหนักมากคือซื้อของมาเต็มกระเป๋าเลย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ หนักมาก